สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Apple Story วันนี้ช่องของเราจะพาทุกคนมาฟังความคิดเห็นของชาวกัมพูชากัน เนื่องจากสถานการณ์ในกัมพูชากำลังร้อนแรง เมื่อแรงงานกว่า ห้าพัน คนรวมตัวประท้วงการปิดถนนและหยุดงานโรงงาน สะท้อนแรงกดดันมหาศาลต่อรัฐบาล ตระกูลฮุนกำลังเผชิญกระแสต่อต้านครั้งใหญ่ที่ไม่อาจมองข้ามได้ แรงงานได้เปิดเผยถึงความไม่เป็นธรรมของค่าจ้าง สวัสดิการและการหักโบนัสที่ควรได้รับ การประท้วงครั้งนี้อาจนำไปสู่ปัญหาทางกฎหมายและความรุนแรงที่มากขึ้น โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สาม ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมา บริเวณถนนแห่งชาติหมายเลข สาม ช่วงกิโลเมตรที่ สี่สิบหกถึงสี่สิบเจ็ด อยู่ใกล้กับวัดพนมเปตสกุล โอเคค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นของพวกเขาชาวกัมพูชากันเลย ว่าจะมีความคิดเห็นอย่างไรต่อเรื่องนี้ มาเริ่มกันที่ความคิดเห็นชาวกัมพูชาท่านแรกกันเลยได้กล่าวว่า ถึงเวลาที่พวกเราจะลุกขึ้นมาทวงคืนความยุติธรรม สถานการณ์บ้านเมืองตอนนี้แย่มาก ผู้คนในประเทศแทบจะอดตายกันหมดแล้ว ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าในกัมพูชายังมีผู้คนที่ว่างงานอีกเยอะ แถมยังมีปัญหากับไทย ไม่สามารถเข้าไปหางานทำได้ ต่อไปคนกัมพูชาก็จะเหยียบกันเองตาย ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าพวกเราเร็ว มารวมตัวประท้วงกัน เอาให้มันรู้แน่รู้ชัดกันไปเลยว่าจะจัดการปัญหานี้อย่างไร ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่านี่หรอคนที่เป็นผู้นำ ทำกับประชาชนเช่นนี้หรอ แล้วดูทหารที่ต้องสละชีวิตเพื่อประเทศ ไม่เห็นรัฐบาลจะช่วยเหลือเยียวยาอะไรแก่ครอบครัวของพวกเขาเลย ต่างจากไทยมากพวกเขาได้จัดงานศพอย่างสมเกียรติสมศักดิ์ศรี นี่ก็ไม่ได้อยากจะยอประเทศไทยหรอกนะ มันอดไม่ได้จริงๆ ดูสิ่งที่ประชาชนกัมพูชาได้รับสิ ฮึ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าต่อไปคงต้องอดตายกันทั้งประเทศแน่ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าทุกวันนี้ถูกกดค่าแรงเหลือแทบไม่พอยาไส้ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าเมื่อไหร่ประเทศของพวกเราจะรุ่งเรืองเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านสักที ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าคนกัมพูชาทำไมไม่มีใครเรียกร้องสิทธิของตัวเองเลย มาเลยใครจะมาร่วมประท้วง ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่าเมื่อไรจะเปิดด่าน อยากไปทำงานที่ประเทศไทย อยู่กัมพูชาจะอดตายอยู่แล้ว และความคิดเห็นชาวกัมพูชาท่านสุดท้ายของคลิปนี้ก็ได้กล่าวว่า ไหนเห็นพูดกันนักหนาว่าจะพัฒนาประเทศให้มีงานทำ มีงานรองรับประชาชนไม่ให้ประชาชนต้องแบกหน้าไปของานเพื่อนบ้านไง นี่อะไรพูดได้แต่ทำไม่ได้ และนี่ก็คือความคิดเห็นบางส่วนของชาวกัมพูชาที่เราได้หยิบยกนำมาแปลให้ทุกคนได้ฟังกัน คลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นมิได้มีเจตนาสร้างความแตกแยกระหว่างประเทศ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ